ดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบําเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกรถินโดยขบวนพระยุหายาตราทางชุลมากณวัดอรุณราชวรารามราชวรามหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567วันนี้เวลา15นาฬิกา 14นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรายชินีสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าศิริวัณวรีนารีร,รัตนจักญยาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า,าทิปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพระกฐินโดยขบวนพยุหานญาตราทางชลมากณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ28กรกฎาคม2567าณที่นั้นนางสาวแพทองทานชินวัฒนนายกรัฐมนตรีนายวันโมัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาและนางชนาการธีระเวชผลกุลประธานศาลดีกาเฝ้าทูลองทุลีพระบาทรับเสด็จ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสะพานฉนวนประจำท่าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชาวโรกาสให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้บัญชาการขบวนพายุหายาตราทางชลมากเฝ้าถุลอองทุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรือพระราชพิธี เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับณนะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารามี ในโอกาสนี้ทรงพระก,กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าศิริวัณวรีนารีรัตนชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีบังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตมังคุลสิริวิบูลร,ราชกุมารประทับนเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชม เมื่อถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ในเรือตีกลับฝีพายถวายบังคมในการนี้พลเรือโทสมบัติจูทน้อมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์กราบบังคมทูลรายงานจํานวนฝีพายประจําเรือพระที่นั่งว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพระยุหญา,าตราทางชลมาก จากนั้นพลอากาศเอกสถิพงสุขวิมลเลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโอการแจ้งในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ห้ยาตราขบวนพยุหญาตราทางชลมากเคลื่อนออกจากท่าวาสุกรีในการนี้กองทาหารเกียรติยศถวายความเคารพดุรยามบรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพลชาวพนักง,งานประโคมกระทั่งมโหระทึกสางแตงงอนแต่ฝรั่งปีและกองชนะประจำเรือพระราชพิธีประคมขึ้นพร้อมกัน ขบวนพ่ายญาตราทางชลมากเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมสำคัญของชาติแสดงถึงแสนยานุภาพพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ,จของปวงผสกนิกรชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารบนพื้นแผ่นดินไทยซึ่งเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมความงดงามตรการตาและความพร้อมเพรียงของท่วงลีลาจังหวะฝีพายและท่วงทํานองของกาบเหเ,หเรือที่สืบทอดมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สะท้อนถึงอารยธรรมอันสูงส่งมาแต่ครั้งโบราณการที่แวดล้อมด้วยริ้วกระบวนเรือของขุนนางตามแบบแผนแห่งโบราณราชประเพณีโดยสมบูรณ์ สำหรับในปีมหามงคลนี้เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายภาพพระกรินโดยขบวนพายุหายาตราทางชลมากณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567ซึ่งครั้งนี้มีการจัดเตรียมเรือพระราชพิธีทั้งสิ้น52ลําลำ กำลังพลฝีพาย2,412นายโดยแบ่งขบวนออกเป็น5ริว้ว3สายได้แก่ริ้วสายกลางเป็นริ้วสายหลักจะประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่ง4ลำคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือเอกทำหน้าที่เป็นเรือที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชงเป็นเรือที่ประทับของพระบรมวงศ์เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรืออันเชิญภาพพระกฐินและเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบรณราชการที่9้าเป็นเรือพระที่นั่งสำรองรวมถึงยังมีเรือกลองนอกเรือกลองในพร้อมด้วยเรือตำรวจนอกและเรือตำรวจในประจำในริ้วสายกลางด้วย ด้านริ้วสายในทำหน้าที่ขนาบข้างสายเรือพระที่นั่งมีเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้านปิ่นเป็นเรือประตูหน้าเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรนสินเป็นเรือพิฆาตเรือรูปสัตว์แปดลำและปิดท้ายสายในด้วยเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยลาวทองซึ่งเป็นเรือคู่ชักและริ้วสายนอกประกอบด้วยเรือด้งและเรือแสงสายละ14ลํารวมทั้งสิ้น52ลํา ทั้งนี้การเคลื่อนขบวนพรพยุหายาตราทางชลมากใช้กาเหเรือเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพธิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567ที่ประพันธ์โดยพลเรือตรีทองย้อยแสงสิงชัยประกอบด้วยบทสรรเสริญพระบารมีบทชมเรือกระบวนบทชมเมืองและบทบุญกระถิ้นมาใช้ในการเหเรือซึ่งเป็นการให้จังหวะประกอบการพายอันถือเป็นหัวใจสําคัญที่จะทําให้เรือพระราชพิธีล่องไปในสายน้ําได้อย่าง สง่าง,งามคงไว้ซึ่งรูปแบบตามโบราณราชาประเพณีซึ่งขบวนพยุหายาตราทางชลมากโดดเด่นด้วยความสง่าง,งามและมีประวัติศาสตร์ยาวนานซึ่งไม่เพียงแต่เป็นพระราชยานในพระราชพิธีเพียงเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจพะบรมเดชานุภาพตลอดจนความเป็นสิริมงคลและมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันง,งดงามของชาติที่มีเพียงประเทศไทยเพียงประเทศเดียวในโลกนะับเป็นความภาคภูมิใจของคนในชาติและเป็นที่ประจักษ์แก่สาย ของนานาประเทศถึงความงดงามและความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง เวลา16นาฬิกา13นาทีสเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหะญาตราทางชลมากถึงอย่างฉนวนน้ำหน้าวัดอรุณราชวรารามราชวร,ร,ชวรมหาวิหารนายเรือตีกลับฝีพายถวายบังคมแร่เดียวเรือแตงโมเป่าเพลงคํานบพร้อมกันกองทหารเกียติยศถวายความเคารพดริยางบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้บัญชาการขบวนพระยุหะญาตราทางชลมากราบ,บังคมทูลรายงานการปฏิบัติหน้าที่ ในการนี้พลเอกสนิทชนกสังขชนต์ประหลัดกระทรวงกลาโหมและนายอนสิทธิ์สัมพันธรัตประหลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลลอองทุลีพระบาทรับสเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางผ้าใยเหนือผานแวนฟ้าที่น่าอาจทรงทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมมิสราชโลกทาดีโลกพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรามคารพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาไหล ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูสามาลาเสร็จแล้วทรงหยิบผ้าตราที่พานแว่นฟ้าผ้าระหว่างพระกรทรงกล่าวคําถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าตราไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไราและเทียนปาติโมกแด,ด่พระสงฆ์รูปที่สอง พระสงฆ์ทำพิธีกรถินกรรมเมื่อพระสงฆ์ผู้ครองภาพพระกรถินออกไปครองภาพพระกรถินเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชธมหาวชิโรตมังคูลสิริวิบูลราชกุมารถวายเครื่องบริเวณพระกรถินแด่พระสงฆ์ผู้ครองภาพพระกรถินทรงหลังทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดีรก ทั้งนี้วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงแห่งที่5ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกฐินพุทธศักราช2567ในฐานะทรงเป็นพุทธมามกะทรงมีพระราชศรัทธาและมีพระบรมราชูปถัมภ์แก่บวรพระพุทธศาสนามาโดยตลอด